สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง คนบ้าเห็ดชาแนลก็มาดูเอ็นไนทำงานนะคะเมื่อกี้ก็
ระบายแก้ปัญหาจุดนี้อยู่
เผลอหลับไปนิดนึง
นิดนึงของนิดนึงเหรอ
อืม
นิดนึงเหรอ
ได้ยินแต่เสียงพี่บ่าวก็เลยตื่นเลย
อืม มาเก็บกวาดอ่ะอยากเยอะเก็บกวาดเยอะ
ไม่กวาดไม่กวาด
โน้
ครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกัปตันดัมซิ่งครับผมมาเสริมเหล็กตัวนี้ก่อนนะสิ
แก้ปัญหาจุดนี้เพื่อจะสวยงาม
อ๋อเกมปัญหาเนาะ
อืม
ไปกินกาแฟ
จุดไหนไม่ดีไม่มาตรฐานเราไม่ปล่อยผ่านเนาะพี่บ่าว
ไม่ไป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 
จัดให้ทันที
อ่าเราฝากโทรศัพท์ไว้นะเราไปร้านค้านะ
แก้ปัญหาจุดนี้
ไม้ฝาน่าจะไม่ถึงมัดนะตัวนี้นะ
เดี๋ยวเอาเศษมีเศษแล้วเอาเศษใช่นะเศษนะ
อืมเดี๋ยวไปขนเศษมาก่อนดีกว่า
เออเอาเศษเออ
ขนเศษมาไว้มัดผักเลย
เออเกิดมาเป็นคนบ้านดงบาดป่า เอออืม
อืมสุดยอดเลย สั้นไปหน่อย
อืม
ได้ไหม
อืมสวยงามเฮ้ยเจ๋วเลยสุดยอดอ่ะก็เสริมเหล็กเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมก็พร้อมยิงไม้ฝาเชื้อรา
เขียนได้เขียนได้
เอาแล้วเชื้อราเนาะ
เดี๋ยวเลย
อืม
อืมเสร็จที่หนึ่ง
เออวันนี้แอมเสร็จแล้วเนี่ยเสร็จดอก
โอ้สวยงาม
สามหาว
เจ๋วเลย
หาวเดียวก็ไม่ไหวแล้วสามหาวเลยเหรอ
อืมกัปตันก็จะวัดตัดเลยเนาะ
ครับผม
โดยการใช้เศษเนาะ
แผ่นที่สองครับผม
นะ
โอ้เก่งเลย
โอ้กัปตัน
แผ่นที่สาม
อื้อหือ
กัปตันเก่งจังเลย
ติดติดไว้ก่อน
อืม กัปตันเก่งจังเลย
เฮ้ยยังยังไม่ได้ได้ทำอะไรเลย
ไอ้สอนนะสอน
สองนี่เลย
เนาะ
ดิสอมันจะน่าจะดี เดี๋ยวผมไปหาให้
แผ่นที่สาม
อันนั้นรอยมันใหญ่เกินบ่
ใช่
เออ
แผ่นที่สี่แผ่นที่สี่แผ่นที่ห้า
ดิสอมันเยอะๆนะหายไปหมดแล้วเนาะดิสอเราหายไปหมดแล้วครับ
โอเคห้าแผ่น
เอาไปวูวูวูเลยเอาพี่เอา
กี่ฝาปากกาอยู่ตรงไหนล่ะเออผมก็ว่าอยู่
ผมรู้อยู่ว่าหา
เออวัด
โอเคครับทุกท่านนะ
เตรียมตัดนะสิ
ฝากไว้ที่นี้ครับผมสวัสดีครับ
ตัดก่อน